พาแม่ชิมเมนูแปลกไหมนะ ที่ร้าน PARI
อืมอืม
ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
อันนี้รสชาติเซอร์ไพรส์มาก
หลังจากที่ได้ลองเมนูแปลกของเจเจไปก็สัญญากับนางว่าจะไปกิน PARI ที่เชียงใหม่ให้ได้ และมาแล้วจ้า คือร้านฮอตมากอะจองได้รอบสามทุ่มและดูดิ คนยังเต็มร้านอยู่เลยอะ PARI เนี่ยจะเป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นที่หุ้นส่วนเนี่ยเขาอยากใช้วัตถุดิบ local ของไทยมาชูให้โดดเด่นขึ้น อย่างข้าวสาลีดอยเนี่ยนิยมกินกันในหมู่คนเหนือ หรืออย่างซาซิมิเนี่ยก็ใช้ปลาไทยตามฤดูกาลและนี่มะเขือเทศยูจัง อันนี้ก็มาจากฟาร์มเชียงใหม่นะ และก็ยังมีดอกเกลือน่านด้วย เป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยไปในตัวด้วยอ่ะชิม
อืมอุ้ยสดชื่นมาก
มันไม่เปรี้ยวมากมันหวาน
คือมันไปตัดรสเนาะตัวเปิดที่แบบเลิศฉันขอกินอันนี้ปลามาจากสุราษฎร์ค่ะ เอามาจิ้มกับซอสพอนสึอือหือ
น้ำก็อร่อยนะ
เนื้อปลามีความกรุบกรุบหวานหวานๆซอสมีความเปรี้ยวๆร้อนอยู่เลยอ่ะอืมดี
เข้าต่อเข้าต่อ
อร่อย ข้าวมันจะมีความเหนียวนุ่ม
แฮมอยู่นะเนี่ยโอ้โหกินแล้วมันน้ำมันตัดอะเธอ
อืม
ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยครั้งแรกนะ
อืมอันนี้เป็นปลาหมึกดองมิโซะค่ะ อืม อันนี้รสชาติเซอร์ไพรส์มาก
บินมาเพื่อมากินโดยตรง วันนี้
อืม
เวลานี้
อืม
สามทุ่ม
มีอะไรจะบอกเขาไหม
ผมไม่ได้กินฟรีป่ะ
ไม่
คนเล่น
อืม ยังไงจ๊ะ
ถูกไหมได้เวลาสามทุ่มแม่หิวหิวแม่ก็ต้องทนอ่ะคนเพื่อมากินเนี่ยแต่ไม่ผิดหวังเลย
อร่อยครับ ใครเคยมาชิมแล้วเม้นได้ใครยังไม่เคย อยากกินเมนูไหน เม้นมาบอกหน่อยบ๊ายบายอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ได้ของฟรีกินฟรีถูกใจ
เอาขอบคุณหน่อยขอบคุณเชฟหน่อย
ขอบคุณค่ะสำหรับติ